เปิดดวงความรักชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะเป็นดวงความรักปักหลังนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภานะคะอันดับแรกเช็ค energy ของชาวธาตุลมก่อนนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Hermit นะคะไพ่ The Hermit คือไพ่ของคนที่รักสันโดษ introvert อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยที่จะอยากออกไปพบไปเจอผู้คนไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครเท่าไหร่หรือว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้คุยกันน้อยลงนะคะแบบต่างคนต่างทำงานต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่น่าจะ เหงาคือแม่หมอมองว่าต่อให้คุณจะโสดหรือมีคู่ก็ตามนะตัวคุณเองแหละที่รู้สึกว่า ไม่พร้อมที่จะคุยกับใครมีคนอยากเข้าหาอยากพูดอยากคุยอยากมามอบความรักอยากมาขอเป็นแฟนนะคะหลายคนเลยเห็นไพ่สี่เหลี่ยมนี้ไหมนะคะเนี่ยนะ มีคนมายื่นข้อเสนอดีๆให้คุณแต่คุณอะ ยังแบบ ยังไม่ได้เลือกใครอะไรอย่างเงี้ยยังแบบ ฉันยังเห็นคุณค่าของตัวเองและฉันยังไม่พร้อมที่จะ โฟกัสที่อะไรคือเป็นคน introvert อารมณ์แบบประมาณนี้เลยนะคะแล้วยังไงอีก โอเคแต่ก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เลือกนะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ตัดสินใจนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ดูอยู่นะไพ่ King of Swords ขึ้นมาคือคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตอะอารมณ์แบบว่าไม่ใช่ว่าเลือกใครก็ได้คุณค่อนข้างที่จะแบบ ต้องดูดีๆใช้เวลา เลือกแล้วเลือกเลยอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูกันว่าปักหลังนี้นะคะชาวธาตุลมจะเจอความรักแบบไหนนะคะ Temperance นะคะจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะพูดคุยกันมากขึ้นนะกรณีคนโสดนะคนที่มีคู่ก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะมีโอกาสได้ไปพบไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชวนกันไปวัดทำบุญนะไปเดทกันเนี่ยก็ไปวัดไปทำบุญไปหาพระบ้างนะคะเนี่ยจะส่งเสริมนะไพ่พระไพ่ฤาษีเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะ อันนี้ส่งผลบุญหนุนส่งนะคะให้พวกคุณได้มาเจอกันเลยนะกรณีคนโสดนี่ดีมากๆนะคะคนเข้ามาช่วงนี้เยอะด้วยนะชาวธาตุลมนะคะเลือกให้ดีๆเลือกให้ถูกคนแต่แม่หมอคิดว่าจะมีคนดีมีแต่คนดีๆแหละนะที่เข้ามาในช่วงนี้เนาะ ยังไง ความสัมพันธ์นะถ้าเกิดว่าคุณหรือคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะตัดสินใจนะว่าจะเลือกจะคบกันนะคะก็บอกเลยว่ามีอนาคตไม่ใช่มีอนาคต ฉันไปอ่านแล้ว มีโอกาสนะคะที่จะได้พูดคุยได้วางอนาคตต่อไปยาวๆร่วมกันแบบไกลๆเลยอะนะไปแบบ เนี่ย ต่อให้แบบว่าเขาคนนั้นจะเป็นเด็กกว่า เขาคนนั้นจะดูแบบว่าเหมือน เหมือนจะยังไม่ได้ support อะไรเราขนาดนั้นแต่ว่าเขาคิดไกล หรือคุณอาจจะเพิ่งรู้จักเขาเองแต่ทำไมเขาแบบวางแผนอนาคตไกลขนาดนั้นเขาเป็นคน เขาเรียกอะไรล่ะมองกันไกลค่ะนะโอเคเนาะ5เหรียญมาทำไมเอ่ยนะคะ5เหรียญมาทำไมเดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อ The Lover มาอุ้ยมีเกณฑ์ได้เจอ คู่นะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะคนที่คุณรอหรือว่า คนที่คุณรู้สึกว่าใช่อ่ะเขาอาจจะไม่ได้ take action อะไรกับคุณมากแต่ว่าคุณรู้ว่าต้องเป็นคนนี้อะไรเงี้ย มีนิดนึงที่อาจจะเจออารมณ์ความรู้สึกแบบว่าน้อยใจเกิดขึ้นในช่วงปักหลังนี้นะคะแต่ว่า มันอาจจะเป็นแค่การรอให้เขาตอบเขาตอบช้าอะไรขนาดอะไรประมาณนั้นโอ้ยสติ <laughs> สติเนาะแม่หมอ นะคะเรียบเรียงคำพูดนิดนึงนะคะโอเคนะ The Magician มาแต่โหเสียงลูกโอเคแต่อะไรก็ตามนะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ยินเสียงถุงไหม ลูกแมวที่ฉันเล่นถุงนะคะคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่เขาพร้อมนะพาไปทำอะไรก็ทำชวนไปนู่นไม่นั่นชวนไปเถอะทำ activity อะไรข้างนอกนะคะ เขาจะทำร่วมกันกับคุณเขาจะให้ความสนใจนะคะจะให้เป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็น อะไรก็ได้อะนะไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะเป็นไปได้หมดเลยนะ ถ้าเขามีเวลานะ อัศวินถือเหรียญนะคะไพ่ใบนี้เนี่ย คนที่คุณได้พบได้เจอได้คุยช่วงนี้หรือแม้แต่คนที่แบบเป็นแฟนกันอยู่แล้วอ่ะเขาโฟกัสที่การทำมาหากินการทำธุรกิจหาเงินอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนไม่ได้รีบในความสัมพันธ์ไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันจะต้องมีแฟนเท่านี้เท่านี้เร็วๆไม่ใช่นะคะ เขาคือถ้าคุยว่า จะเป็นแฟนหรือจะคุยจะอะไรกันเนี่ยคนนี้ช้านะคะช้าหน่อยเพราะว่าเขาต้องการความมั่นคงนะอยากให้คุณเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ตอบคุณนะเขาอาจจะแบบทำงานอยู่นะ5เหรียญ5ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วไพ่เลข5เนี่ย มันจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มีกิจกรรมยุ่งเหยิงเยอะแยะไปหมดนะคะ การติดต่อสื่อสารทางไกลนะ เอ้ยหลวงแล้วโอเค2ดาบเดี๋ยวขออนุญาต ตึ้งตึ้ง แล้วก็ strength นะคะด้วยความที่แบบว่าชาวธาตุลมมีความแตกต่างกันมากๆนะคะในคู่ของคุณเนี่ย แม่หมอจะแนะนำอย่างนี้ ถ้าคนที่คุณชอบอะเขาไม่ว่างมาตอบคุณนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะด้วยที่เรารู้สึกว่ามันจะมีคนอื่นที่อยากมาคุยกับคุณหรือว่าเขาอาจจะคุยกับคนอื่นในที่นี้อาจจะไม่ได้ เป็นอะไรกันก็ได้นะเป็นเพื่อน เพื่อนสนิทคุยกันนี่ค่ะปกติเอาเวลาของเราอะไปอยู่ที่เพื่อนไปอยู่ที่งานอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวนะคะจะดีกว่านะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เหมือนเราจะแบบ ใจจดใจจ่อกับการรอเขาอะนานเกินไปนะคะพอเขาตอบมาแป๊บนึงนิดเดียวอ้าวหายไปอีกแล้ว น้อยใจเขาอีกไม่ควรนะคะไม่ควรอย่างยิ่งเพราะว่า คนคนนี้นะเดี๋ยวจับทางแป๊บนึง คนที่คุณจะได้เจอในช่วงนี้นะหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนดีจริงๆใจบุญสุนทานเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบว่า ต่อให้อายุน้อยกว่าหรือยังเด็กหรือเพิ่งทำความรู้จักกันนะแต่เขามองอนาคตและเขาอยากจะให้แบบว่าทำมาหากินนะเขาให้ความสำคัญกับการทำมาหากินมาก การตอบช้าของเขาเนี่ยมันคือการตอบช้าที่มีประโยชน์ต่อเขานึกออกไหมคะมันไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ของเขามันไม่สำคัญแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติก เขาอาจจะไม่โรแมนติก เพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะเอาเวลาที่รอเขาเนี่ย ไปคุยกับคนอื่นคนอื่นในที่นี้ก็คือเพื่อนครอบครัวนะคะงานนะไปศึกษาหาความรู้จะดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่แบบว่าทำบุญร่วมกันมาคนที่ส่งเสริมกันเจอกันในช่วงนี้ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยเป็นคนที่คบแล้วส่งเสริมนะไม่ได้แบบมีอะไรมาหลอกมาต้มมาอะไรเพียงแต่ว่าคุณนะจะอยู่กับเขาได้ไหมคุณจะแบบว่า ปรับตัวเข้าใจเขาไหมว่า วิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างนั้นวิถีชีวิตเขามีความวุ่นวายหรือเขาอาจจะแบบมีธุรกิจส่วนตัวที่แบบว่าต้องดูแล อารมณ์ประมาณนั้นนะคะชาวธาตุลมเนาะก็ถ้าชอบ energy นี้นะคะน้อมรับคำทำนายแล้วก็ขอฝากสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะไปที่แอปเขียวนะเริ่มต้นที่59 บาทถึง599 บาทจ้าขอบคุณค่ะ